โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมันตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Construction Simulator 3 นะครับซึ่งเป็นเกมบนมือถือนะครับผมอันนี้ผมเล่นในระบบ iOS นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มี FC หลายคนนะฮะแนะนำเข้ามานะครับผมก็ลองเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเริ่ม รู้สึกชอบนะครับผมรู้สึกติดใจว่าเอ้ยมันสนุกดีนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมา เล่นกันยาวๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมเริ่มสร้างตัวละครใหม่เลยแล้วกันนะครับผม สร้างใหม่เดี๋ยวเราเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยก็เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่า เราจะได้ใช้รถนะครับผม รถหลายคันเลยนะที่ จะเอามาแบบว่าสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหรือบ้านหรืออะไรต่างๆนานานะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเกมก่อสร้างนั่นแหละนะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเกมนี้เป็นเกมเสียเงินนะครับแต่ก็ยังมีเวอร์ชันฟรีอยู่ก็คือเวอร์ชัน Lite นะครับผม ก็ลองไปหามาดูได้นะครับมีทั้ง iOS และก็ Android นะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เป็นคนขับรถบรรทุกนะครับผมเริ่มเกมมา ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแหละรู้สึกติดใจ ก็เลยจะมาเล่นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะจัดไปครับตอนนี้เราก็ขี่รถบรรทุกนะฮะ รถ10 ล้อไปไหน สักที่หนึ่งอ่ะ เราก็ตามอันนี้ไปแล้วกันอันนี้เขากำลังสอนเราอยู่นะครับอันนี้คือเบรกอันนี้คือคันเร่งแล้วก็ถอยหลัง เฮ้ยถอยหลังชนรถชาวบ้านเขา <laughs> อ๋อเขาให้เรามาจอดตรงนี้ โอเค quest แรกผ่านไปครับ ง่ายๆง่ายๆไม่มีอะไร ต่อไปก็เป็นระบบ GPS นะครับนำทางนะฮะ เขาบอกให้เราหา home base นี่ home base อยู่นี่นะครับผม เราก็ set waypoint นะครับตั้ง GPS ไปนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่ home base กันนะครับ ไปครับ let's go เกมนี้ขับรถง่ายดีนะครับ ไม่ได้ยากอะไร มีแค่คันเร่งกับเบรกนะครับผม ไปทางไหนวะเนี่ย คือ GPS เกมนี้มันไม่ได้มีเส้นทางบอกนะทุกคน เราก็ไปกันอย่างนี้แหละ ยิงยาวกันไปครับ วู้ฮู้ ไปโอ้ขับ10 ล้ออย่างซิ่งอ่ะ นี่พี่อั๋นขับซิ่งมากเกินไปนะเนี่ย <laughs> ไฟแดงไม่เบรกด้วยโอ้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  <laughs> no <laughs> เดี๋ยว รถผมไปแล้วทุกคนอ่ะเขาบอกให้เราเปิดไฟนะครับ เราก็จะเปิดไฟนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อน แล้วทำไงอะคราวเนี้ย ต้อง reset รถก่อนนะครับโอเค <laughs> พี่อั๋นตัวจริงนี่ว่า ยามาตั้มของแท้ครับผมนะก็จะประมาณนี้แหละทุกคนครับ <laughs> โอเค โอ้ยฝ่าไฟแดงอีกแล้วกู เนี่ยมันจะไม่มีเส้นตามทางนะ แต่ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมนั่น ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ก็โดนค่าปรับ ยาวเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ ควรจะได้รู้ไงว่าพี่อั๋นของแท้นี่ขับรถยังไงนะครับ ประมาณนั้นแหละ เอาล่ะเขาบอกให้เราไปจอดตรงนู้นนะครับผม โอเคครับเลี้ยว นี่จอดอย่างสวยงาม และที่นี่ก็คือ home base นะครับผม เป็นบริษัทของเรานั่นเองนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆนานาก็จะเริ่มที่นี่เลยนะครับ นี่คือบริษัทของเรา โอเคครับ quest ผ่านแล้วเรียบร้อย ต่อไปครับต่อไป วันต่อมา เขาให้เราทำอะไรเอ่ย โอเคเขาบอกว่าหลังคาเนี่ยดูสิ หลังคาเนี่ยมันแบบว่าพังแล้วนะ มันจะต้องทำการซ่อมแซมใหม่นะครับผม หลังคาข้างบนนี่เขารื้อแล้วนะ แล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยขับไปที่จุด mark นะครับผม ไปที่บริเวณจุด mark แล้วก็ load up นะครับ เอาของขึ้นรถนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถไปบริเวณนู้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถกันนะครับผม ผมชอบตรงที่ว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างดีนะเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นขับรถแบ็คโฮขับรถ dump เนี่ย มีหลายอย่างมากเลยครับ แล้วก็จะสวิตช์เป็นโหมด ที่มันใช้เครนได้ก่อนนะครับ โอเค เปิดท้ายเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ ยกเครนขึ้นมานะครับ โอเค ยกเครนขึ้นมา เรียบร้อย แล้วก็ขยับไป ขยับเครนไปครับ ไปใกล้ๆตรงนู้น เลื่อนลงมา ถ้าเกิดว่ามุมกล้องนี้มันไม่เห็นนะ เราสามารถปรับมุมกล้องได้นะครับ เนี่ยเป็นมุมกล้องแบบนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกล่องมันทำไมเอียงอย่างนั้นวะเนี่ย เราก็เอาพยายามเอาไอ้ตัวเครนอะ มาไอ้ตรงที่มันเป็นขีดๆเหมือนเลขศูนย์นะครับ มันก็จะทำการเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ นี่เห็นไหมเขาบอกว่ามีมุมกล้องให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราเอาของขึ้นมาบนรถนะครับผม โอเค เอาของขึ้นมาบนรถ เรียบร้อยมีกล่องนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกกล่องนึงขึ้นมาก่อน ปึ๊บปั๊บแน่ เนี่ยผมว่ามันสนุกดีนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบแบบ เล่นเกมที่แบบอย่างเงี้ย แนวเนี้ยคือแบบมันใช่มากเลยอะ อ่ะ complete โอ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องเก็บเครนก่อนลืมเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ ปิดฝาข้างนะครับผมไม่ใช่ประตู แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเครนนะครับผม เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องนะครับแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดขับขี่นะครับผม เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวเราไปส่งของกัน ของนี้ก็ไม่ได้ส่งที่ไหนหรอกนะ ส่งแค่ตรงนี้แหละ <laughs> ส่งแค่ตรงนี้เลยนะฮะเหมือนเอารถมายกของซะมากกว่านะครับผม นะพอดีว่าหลังคานี่ต้องซ่อมนะฮะ หลังคาบริษัทเรานั้นค่อนข้างที่จะ มีปัญหานะครับผม เราเลยต้องซ่อม โอเคมาถึงแล้วครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็สวิตช์โหมดเลยนะครับ สวิตช์โหมด เปลี่ยนเป็นโหมดที่ใช้เครนนะครับ เปิดฝาข้าง เปิดฝาข้างเรียบร้อยนะครับผม เขาบอกว่าให้เราเอากล่องเนี่ยนะ ไปวางไว้ตรงจุด mark นะครับ โอเคพี่ จัดไปอย่าให้เสีย โอเคครับ ยกไปครับ ยกไปครับ คือเครนเรานี่ค่อนข้างจะยาวนะครับผม ทิ้งลงไปเลย โอ้ย ผมเริ่มงงแล้วว่ะ <laughs> ผมเริ่มค่อนข้างงงแล้ว โอเค เชื่อม เนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องหน่อยดิ ปรับมุมกล้องหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเอาของไปวางนะครับผมตรงนี้ โอเคเรียบร้อย จากนั้นนะครับผมเขาบอกว่าอะไรเนี่ย อ๋อให้เราอ๋อ <laughs> ให้เราฮุก ให้เราเกี่ยวไอ้กล่องนะครับผมขึ้นไปข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นกล่องกระเบื้องนะครับ เอามุมกล้องแบบนี้ก่อนก็ได้ พอเห็นอยู่ โอเค เกี่ยวขึ้นมานะครับ เกี่ยวเสร็จปุ๊บก็ไปวางข้างบนนะครับผม นี่พอมันขึ้นสีเขียวๆปุ๊บ เราก็กดปล่อยได้เลยนะฮะ จากนั้นยังมีไม้ อีก2ท่อนนะครับ ไม้อีก2ท่อน เยี่ยมยอด เรื่องมุมกล้องนี่ก็แล้วแต่ใครจะถนัดเลยนะครับ ว่าถนัดแบบไหนยังไงนะฮะ ส่วนตัวผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ แบบมุมมองไกลๆอ่ะ มันเห็นดีกว่านะครับ เฮ้ยแล้วไม้ มันทำไมไม่ยอม ขึ้นสูงๆอ่ะ ไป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  เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยโอเคสีเขียวแล้วเรียบร้อย ปึ๊บปั๊บ ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวไปวางตรงนี้นะครับผม สีเขียวเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นไงทุกคนสบายๆนะเล่นง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็เก็บเครนก่อนโอเคเก็บเครนมาเก็บเครนมา สนุกดีครับเล่นเพลินๆผมเล่นครั้งแรกผมยังติดใจเลย นี่เก็บเครนครับเก็บเครน เก็บเครนเสร็จปุ๊บก็ กด reset รถได้เลยนะครับอ๋อเขาให้เรารถไปจอดตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็ถอยหลังยาวไปเลยแม่สนุกดีนะ เล่นเพลินๆครับเล่นเพลินๆโอเคจอดตรงนี้นะครับ จอดแบบไม่ต้องตรงช่องได้ไหม แหมไม่ต้องตรงช่องก็ผ่านได้วะสบายๆนะครับแหมค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า ภารกิจของเราก็เสร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ เย้ปลดล็อกเลเวล1แล้วเยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมากแหมเพลงนี่แบบขึ้นมาแบบอลังการงานสร้างโอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่รู้กี่วันแล้วนะครับผมภารกิจของเราวันนี้คือ ให้กดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ไหนต่ออ๋อไปดูอัพสกง skill นะครับ นี่ up money เลยแล้วกันเราต้องการเงิน <laughs> โอเคภารกิจต่อไปทำอะไรเอ่ยกดแผนที่ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปไหนเอ่ย use map ไปที่ dealership นะครับผมร้านขายรถนั่นเอง อ๋ออยู่ตรงนี้เราสามารถวาร์ปได้นี่หว่า skip drive แต่เสีย500นะครับ เราเสีย500ขี้เกียจขับรถ <laughs> โอเค จากนั้นก็ไปที่จุด mark นะครับ ไปที่จุด mark แล้วก็เบรก จอด เสร็จสรรพ แหมภารกิจง่ายมากเลยนะแล้วก็เข้าไปที่ร้านขายรถนะครับ เขาบอกให้เราซื้อ อะไรนะเมื่อกี้ให้เราซื้ออะไรวะให้เราซื้อแบ็คโฮนะครับผมแล้วก็ซื้อแบ็คโฮไปเลยนี่ซื้อได้คันเดียว Purchase โอ้ยใช้เงิน0 บาท สบายเลยครับใช้เงิน0 บาทนี่เราก็ได้รถแบ็คโฮมาแล้วนะครับผม Cat Backhoe เนี่ยยี่ห้อ Cat โอเคจากนั้นเราก็ทำการเลือกไปที่รถแบ็คโฮเนี่ยฮะ นี่ ปุ๊บปั๊บ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราขับไปที่ Construction Site นะครับ กลับไปที่ไซต์งานของเราเนี่ย ไซต์งานของเราก็คือ Home Base นั่นแหละ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราจะขับมาเองก็ได้นะหรือว่าเราจะสคริปต์มาก็ได้ครับเสีย0 บาทนะครับ ผมแนะนำว่าสคริปต์เลยดีกว่าเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาวนานมากกว่าเราจะมาถึงนะ โอเคจากนั้นเราก็ขับไปที่จุดนู้นนะครับผม ตามภารกิจเลย เยี่ยมยอดมากครับ โอเคครับเบรก เบรกเสร็จอ๋อเขาให้เราจอดขวางแบบนี้ เราก็ถอยหลังมาเลยครับ แวบ สุดยอด เนี่ย FC แนะนำเกมผมมาดีมากเลยนะ แต่ละคนคือแนะนำเกมผมมาเยอะมากเลยครับแล้วผมก็ต้องไปลองเล่นดูนะ สรุปลองเล่นเกมนี้แล้วติดว่ะทุกคนติดใจ <laughs> ชอบมากเกมนี้ โอเคต่อไปก็สวิตช์โหมดครับตอนนี้เขาบอกว่าให้เราตักดินบริเวณนี้ออกมานะครับ แล้วก็เข้าใจแล้วเอาไปวางไว้ระหว่างกรวยนะครับผมโอเคอันดับแรกเลยแล้วก็ ตักดินออกมา จ้วงเขาให้ นี่ แล้วก็ไปวางครับผม ไปวางไว้นู่น เยี่ยมยอด ต่อไปจ้วงอีกทีนึง จ้วงเข้าไป โอเคครับ เยี่ยมยอด ต่อไปก็จ้วงอีกทีนึง โอเคครับ แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ อ๋อ ไง ตอนผมขับแรกๆผมก็งงๆอยู่นะทุกคน ถามว่าตอนนี้ยังงงอยู่ไหมก็ยังงงอยู่นะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าผมเคยขับแมคโครมาก่อนนะครับแต่ว่านั่นมัน ประมาณ20 ปีที่แล้วนะ <laughs> เคยขับตั้งแต่20 ปีที่แล้วอะคิดดูดินานไม่นาน แต่นั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ไปขอเขาขึ้นแมคโครนะครับผม แล้วก็ขอเขาลองขับ ปรากฏว่า ได้ขับจริงๆนะ ขับเฉยๆไม่ได้ตักดินหรอก ถือว่าเป็นประสบการณ์เล็กๆในชีวิตเลยนะครับตอนเด็กๆนี่ผมชอบของเล่นหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ รถก่อสร้างมากๆเลยนะ เคยไหมทุกคนตอนเป็นเด็กอ่ะ เราจะชอบแบบว่า เราจะชอบไปดูแบบ รถที่เขามาทำถนนน่ะ ผมนี่ชอบไปดูมากเลยนะแล้วแม่ก็คอยด่า <laughs> แม่คอยด่าว่า จะไปเกะกะเขาทำไมเขากำลังทำงานนะ โอเคครับ เรียบร้อยเหมือนให้เรามาเปลี่ยนท่อนะครับให้ฮุกไปนะครับผมก็คือต้องใช้โหมดนี้อยู่ดีอ่ะแล้วให้ผมเก็บทำไมวะเนี่ย <laughs> มันก็ให้เราใช้นี่อยู่ดีอ่ะ แล้วมันจะให้เราเก็บทำไมวะ โอเค เนี่ย มันก็ให้เราฮุกอยู่ดีอ่ะ แล้วก็วางของไว้ตรงนี้ เปลี่ยนท่อนะครับผม ท่อแตกเนี่ย เป็นท่อรุ่นเก่าเนี่ย เปลี่ยนท่อใหม่ โอเค เกี่ยวครับ แล้วก็ ไปฝั่งโน้น อ่ะ ใส่ เสร็จแล้ว เก็บเครน โอเคครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็นการกลบดินนะ เดี๋ยวเรามากลบดินกัน ขับรถไปก่อน ขับรถไปก่อน ตีวงเลี้ยวอ้อมๆหน่อย เวบ โอเค อ้าว ขยับอีกนิดนึง เยี่ยมยอด เอาละต่อไปนั่นจะเป็นการกลบดินนะครับผม flatten flatten flat flat ก็คือแบบเรียบๆนะครับ เรียบๆหรือแปลว่าแนวนอนหรือแปลว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เอาดินนะครับ เกลี่ยดินตรงนี้นะครับผม เราจะต้องเกลี่ยดินตรงนี้นะครับ ให้มันเรียบๆนะครับ เข้าใจนะวัยรุ่น ดันไป ดันไป ค่อยๆดันไปครับ ถอยหลังได้ไหม ถอยได้ ถอยได้ เอาลงอีกนิดนึง ดันไป ดันไป โอเค มันทำไมเหมือนไม่โดนดินเลยวะ ปึ๊บ มา เอาแบบหน้ายกเลยเนี่ย ไม่ได้ มันต้องทำมุมยังไงวะ ดันครับ ดัน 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 โอเค เรียบร้อยนะครับผม เหมือนจะต้องทำมุมแบบว่ากดต่ำหน่อยนะครับ โอเค เอารถออกครับผม เยี่ยมยอด เนี่ย เกมนี้มันสนุกอย่างนี้แหละทุกคนครับ อย่างที่บอกคือมันเป็นเกมเสียเงินนะ ผมซื้อใน iOS ราคา 120 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็น Android นี่ผมไปดูราคามาจะเป็น 150 บาทนะครับ แต่เวอร์ชันฟรีก็มีนะ แต่ไม่รู้ว่าเล่นได้ถึงขนาดไหนนะครับ โอเค เปลี่ยนรถครับผม พีทไฮไลท์ ไฮไลท์ เอารถไปจอดตรงนู้น โอเคครับผม เดี๋ยวผมจัดการให้ลูกพี่ สั่งงานไปได้เลย ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้แน่นอน โอเคครับ เอารถมาจอด เยี่ยมยอด คือภารกิจของเราก็ไม่ได้ยากนะทุกคน อันนี้คือมันเป็นภารกิจเริ่มต้นนะครับ ต่อไปเปลี่ยนรถนะครับ เอารถแบ็คโฮมา อ๋อ มีกองดินอยู่3กองนะครับ น่าจะให้ตักใส่รถแน่เลย โอเค พร้อมลุย โอเค ให้ตักกองดินทั้ง3กองนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำมุมประมาณไหนวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค มุมประมาณนี้ มันเกี่ยวโดนเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้โดนหรือเปล่านะทุกคน <laughs> ผมว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยคือเราต้องเอาไปใส่รถ10 ล้อครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคเยี่ยมยอด ต่อไปก็เป็นกองไหนกองนี้มันเอี่ยมหรือยังวะ เฮ้ยมันยังไม่เอี่ยมเลยทุกคน ต้องเอากองนี้ให้เอี่ยมก่อน เอากองนี้ให้เอี่ยมก่อนครับ ถ้าเกิดไม่เอี่ยมเดี๋ยวมันไม่ให้ผ่านนะ นี่ไงตักดินได้อย่างเยอะ โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่รถ10 ล้อ เริ่มมืดค่ำแล้วทุกคน โอเคครับ ต่อไปก็เป็นกองที่2กองที่2คือตรงนี้ โอเคพร้อมแล้วครับผม ตักดินเลย เยี่ยมยอด เหมือนเรามาทำงานรับจ้างเลยเนี่ย <laughs> เหมือนมารับจ้างตักดินจริงๆเลยนะทุกคน เกมนี้มันให้ความ simulator จริงๆครับ เหมือนเรารู้สึกว่า เรามาทำงานจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะจริงๆมันก็ยังไม่ถึงกับเอี่ยมนะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะผ่านได้อยู่ ง่ายๆครับสบายๆนะเล่นชิวๆเล่นเพลินๆนะเกมนี้ นะเป็นไง นี่คือบริษัทยามาตั้มนะครับผมยามาตั้มรับก่อสร้างผมว่ากองแรกยังไม่เนียน เหมือนเรายังตักไม่หมดนะครับกองแรก โอเคครับผ่านครับผม เขาบอก clear area นะครับเอารถออกไป เดี๋ยวก่อนรถยังมีดินอยู่เลย เอาดินใส่รถบรรทุกก่อน ใส่เข้าไป จากนั้นก็รีเซ็ตรถเราแล้วปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ไปขับคันนี้ clear area ครับเอารถออกมาเอารถออกมาครับ เรียบร้อยครับผม complete แล้ว complete เขาบอกว่าดินที่เราทำนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับแหมมีการชมเราด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องชมไม่ต้องชมผมนี่ฝีมืออยู่แล้วนะครับ ไอ้ตอนแรกมันไม่ได้เกลี้ยงขนาดนั้นไปมามันเกลี้ยงมากขนาดนั้นได้ไง โอเคเห็นจุด mark นั่นไหมเดี๋ยวเราไปตามจุด mark นะครับผม น่าจะให้เราเอาดินไปทิ้งว่ะโอเคครับ ไปตามจุด mark นะครับผม ยาวไปยาวไป จริงๆผมอยากได้ GPS แบบว่าเป็นแผนอุ๊ย <laughs> โดนตำรวจ เล่นซะแล้วกู จับความเร็วครับผมเมื่อกี้ เกมนี้ฝ่าไฟแดงก็โดนปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถก็ อย่าลืมดูไฟจราจรด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมขับเร็วก็โดนปรับนะครับผม <laughs> แต่ผมบอกเลยว่าค่าปรับกับเงินที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันนะทุกคน เพราะว่า เงินที่ได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับกับค่าปรับผมว่าขับรถแบบเสียค่าปรับไปเลยนะครับคุ้มกว่า ไปครับเดี๋ยวเราก็จะเอาดินไปทิ้งกัน ไม่รู้เอาดินไปทิ้งหรือเอาไปทำอะไรนะ ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่คืออะไร ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะทุกคน อันไหนผมแปลไม่ได้ผมก็แปลไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคนดูจะต้องเป็นคนบอกผมนะครับว่าที่นี่มันคือที่ไหนเห็นแบบนี้ skill ถอยผมก็ดีอยู่นะ น่าจะให้ dump ลงตรงนี้ว่ะ นั่นไงจริงๆด้วย เอาดินลงตรงนี้นะครับ อ่ะ dump เสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นให้เราไปที่จุด mark ตรงนู้นนะครับถอยหลังครับถอยหลัง อ๋อเรามาเอาก้อนกรวดนี่เอง โอเคเรียบร้อย เขาบอกว่าให้กดที่ชิโร่ค้างไว้ อ๋อนี่ไง โอ้ โห เรามาเอาก้อนกรวดเลยครับผม โอ้ยพี่หกหมดแล้วพี่หกหมดแล้ว <laughs> โอเคจากนั้นก็กลับไปที่บ้านนะครับ ไปที่ไซต์งานเรานะครับผม ไปที่ home base นั่นแหละ ไป จำทางมาได้บอกว่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมพยายามนึกภาพอยู่นะครับ เนี่ย GPS มันมีแค่จุด mark แล้วก็เป็นทิศทางเฉยๆอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นเส้นทางอ่ะเราก็คงแบบว่า ต้องจำทางให้ได้เนาะ สามแยกนี้ต้องเลี้ยวขวา เพราะว่าเห็นรอยล้อรถเราอยู่ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับ น่าจะใช่นะเพราะว่าผ่านเส้นนี้อยู่ โอ้ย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  ชนป้ายชนป้าย ไฟเขียวครับเหยียบมิดเหยียบมิด อย่ามาตั้มมาแล้ว ของแท้อย่าเพิ่งมาแล้วกัน ตรงนี้มีกล้องจับความเร็วนะครับ หน้าไงเรียบร้อย เขาบอกให้ขับ29เองอะ29กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ เราขับมาซะ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย <laughs> ก็ทำไงได้เนาะคนมันรีบคนมันรีบ โอเค ถึงแล้วครับ น่าจะเอาลงตรงนี้ไหม เดี๋ยวดูก่อนเขาให้เราเอาลงตรงนี้เลยหรือเปล่า โหได้เงินมาตั้ง 14,000 unload โอเค unload ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดินหน้าหน่อยนึง เรียบร้อยครับผม แล้วก็เอารถออกมา เอา ชนเฉยเลย เดี๋ยวเอารถ reset ไว้ก่อน เอากรวดมาเทเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นทำอะไรต่อหรือว่าเขาให้เทแบบว่าอันนี้หรือเปล่าแต่เราก็เทเสร็จแล้วนะหรือว่าเขาให้เทแบบอันนี้วะ เขาให้เทแบบไอ้ นี้หรือเปล่า Mark Area ผมว่าผมเทผิดแน่เลย <laughs> reset ก่อน reset ก่อนเทใหม่ก็เทใหม่ครับไม่เป็นไรครับ เราชิวๆเราชิวๆ ผมว่าผมเทเป็นกองเกินไปอ่ะมันน่าจะต้อง เทแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ขยับอีกหน่อยดิ โอเค จากนั้นค่อยยกน้ำครับ น่าจะแบบนี้ เอาลง คิดว่าน่าจะให้เทแบบนี้มั้ง ถึงจะผ่านนะ โอเคครับ จากนั้นก็ยกขึ้น เดินหน้าครับ เย่อ๋อจริงๆด้วย เขาให้เทแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับผม ไม่ได้ให้เทเป็นกองนะฮะโอ้เสียตังค์ไปซื้อกรวดตั้ง10,000ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชิวๆไป <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อย แล้วไงต่อครับได้เงินมา 2,000 นะครับผมเหมือนจะรวยนะทำงานเนี้ย ได้เงินทีละ 2,000 2,000 ไปไหนนะเขาบอกให้เราไปไหนนะไปที่ dealership ครับผมเช่า compactor นี่ไง compactor หมอมันคือรถบดนี่เอง ให้เราเช่านะครับไม่ได้ให้เราซื้อนะฮะ ชั่วโมงละ300อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ คือเขารองพื้นด้วยก้อนกรวดครับผมแล้วก็ให้เราเอารถบดเนี่ย ไปบดก้อนกรวดอีกทีนึงนะครับให้มันแน่นนะครับผมตั้งลำได้ละจากนั้นก็น่าจะให้ switch mode นี่ switch mode เป็น compacting นะครับ โอเค เป็นโหมดบดละ เยี่ยมยอด สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่รับจ้างบดถนนนะผม เดี๋ยว โอเค แล้วก็เดินหน้า เหมือนเรามาทำงานจริงๆเลยเนี่ยเอาจริงเขาต้องเดินหน้าถอยหลังกันยังไงผมก็ไม่รู้นะวิธีขับรถบดที่ถูกต้องเนี่ย <laughs> เราก็แบบอย่ามาตั้มของแท้ครับ เราก็ขับกันไปแบบชิวๆนะ เอาแค่ว่ามันบดได้ครบก็พอนะเสร็จแล้วครับผม นี่แล้วก็เวลาต่อมาครับ ยังไงต่อเอารถไปคืนเหรอนี่ return ครับผมเอารถไปคืนเสีย750นะครับแสดงว่าเราทำงานไป3ชั่วโมงเนี่ยเสียเงินไป750เย้ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวครับเกมนี้ก็ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ชื่อเกมก็พิมพ์ไปเลยครับ Construction Simulator 3 นะครับผมก็ใครที่ชอบแนวนี้ก็ น่าจะถูกใจนะครับผมแนวแบบว่าก่อสร้างทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับเครื่องมือโดยการใช้รถอะนะครับผมว่าสนุกดีนะเกมนี้ได้เพลินๆด้วยนะครับก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ